สวัสดีทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามา ทดสอบ รถคันนี้นะครับ คันนี้เป็น GPX 200 cc นะครับ คันนี้เพลาท้ายไดฮัตสุรุ่น diff lock นะครับคันนี้ หินก็ประจำการบนรถแล้วนะครับ น้ำหนักก็ 400-500 โลไม่ขาดไม่เกินนะครับ ประมาณนี้นะครับ หินครึ่งคิวแบ่งเป็น2คันนะครับเมื่อวานคันขาวมาแล้ว วันนี้ได้คันแดงมานะครับ คันนี้ออปชั่นจัดเต็มหน่อยนะครับ มาดูข้างหน้าด้วยนะครับ ข้างหน้าเขาจะมี winch ด้วยนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ลองให้ดูนะครับ มีรีโมทคอนโทรลด้วยนะครับ แล้วก็ สวิตช์ที่มือก็ได้นะครับ นี่นะครับ ล็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง นี่เลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเนินกันดูนะครับ เนี่ย บรรทุกหินอย่างเงี้ย ขึ้นเนินดูนะครับ พอดีมีเนินนะครับเพราะว่าบ้านลูกค้าส่วนมากก็จะมีเนินมีเขานะครับ จะลองให้ดูนะครับนี่ โอเค จะเป็นเนินนู้นนะครับ เนินนี้ขึ้นไม่ได้ติดของนะครับ ดูกดมือครับขออภัย จะขออนุญาตยืนขึ้นแล้วก็ถ่วงน้ำหนักไว้ข้างหน้าด้วยนะครับผม เพราะว่ารถขึ้นเนินนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบระบบเบรกด้วยนะครับนี้เบรกน้ำมันนะครับคันนี้ อันนี้ไม่ได้ใส่ดิฟล็อกนะครับขึ้นเมื่อกี้ เดี๋ยวนะครับจะทดสอบระบบเบรกนะครับ มีเบรกมือนะครับ เบรกมือนะครับมีทั้งหน้าทั้งหลังขออภัยครับลืมถอนเกียร์นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ใส่เบรกมือหลังอย่างเดียวนะครับเบรกมือหน้าไม่ได้ใส่นะครับ รถอยู่นะครับ ระบบเบรกอยู่นะครับนี่ โยกแล้วยังนิ่งนะครับ เดี๋ยวเหยียบเบรกแล้วก็เดี๋ยวปลดเบรกมือนะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับข้างหน้าก็จะยวบๆลงอย่างนี้นะครับ เอาเดี๋ยวมีคนสงสัยถอยหลังขึ้นได้ไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าเวลาลงขอเดินหน้าลงนะถอยหลังลงไม่ได้นะครับมียกแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรถที่ช่างขวัญทำก็อาจจะไม่แรงมากนะครับ ความแข็งแรงก็ดูเอานะครับผม